พวกนี้บ่จะเอา
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พากันมานาคือเก่าจ้ะเลี้ยงควายซอยตาพอดีเพิ่นหยุดหยุดหยุดงานจ้ะวันหยุดเพิ่นก็เลยออกมานาเลี้ยงควายซอยตา
เก็บหมากกระทัน
ลูกสาวเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องดอกปิดหน้าปิดตาดอกเพิ่นน่ะไปเลี้ยงควายน้ำตาพากันมาเก็บมากระทันก็จะขาไป
ทางสิ
เก็บมากระทันอยู่หน้าจ้ะ
โอ้ยลมหนาว
เก็บไปกินส้มโอ้ยลมหนาวอีดีจ้ะมันนี่โอ้ยลมหนาวบอยๆอืมหมอกน้อยบ่ต้องมาหยอกเลย ไปไหมไปกับตาเลยไปเลี้ยงควายเลยบ่ต้องมาหยอกเลยไปแม่ไปเลี้ยงควายน้ำตาหูไปบ่ต้องมาหยอกเลยหมอกน้อยไปแม่เพิ่นคืนออกมาหน้าเพิ่นมักหยอกเก็บมากระทานไปกินส้มจ้ะโอ้ยหนาวจ้ะจ้ะขนาดโอ้ยสายเลยลมว่อยๆอะหนาวขนาดอืมอืมชุบมันก็พอดีกินแล้วจุ
นี่ตาเราสะเหล่าแล้วเราเก็บบ่หมด
อืมเราจะได้หน่วยชุกหล่นบะเป็นดกอยู่จ้ะแต่หน่วยบ่ค่อยใหญ่ไปไหนแต่ว่าพอดีกิน
มันกระทันบ้านเฮา
อืม
ก็แบบนี้แหละ
เราก็ทำบ้านฮะเอาไปกินส้มเห็ดผงพริกเกลือแบบนี้ให้ให้หลานกับให้ส่งอันตากับหลานไปอันนั้นเลี้ยงควายท่าเลี้ยงควายก็เก็บว่ากระทันก็อืมพอดีกินเปรี้ยวๆหวานๆแต่อยู่หน้าในลมขนาดแล้วจ้ะลมหนาวบ่อยๆลมโกกดีขนาดเลยอยู่นาน อันนั้นกระบอก เฮ้ย ลมบ่อยๆ ธรรมชาติบ้านเรา ลมหนาวต้อนรับ ปีใหม่ สามสี่มื้อเลยจ้ะมันมันเย็นมันหนาวกว่าเก่าเย็นเย็นลงเย็นลง โอ้ยขนาดสายยังหนาวเลย กินตากแดดอยู่นู่นก็ได้ ลมลมหนาว หนาว ลมกระเฮงอันนั้น นั่งกินมากระทันเด้อ ต้นข้างหลังก็เป็นอยู่บ่ตุ้ยฮะ ต้นข้างหลังเจ้าก็มีบะ บะ
ยังน้อยกบนะ
ติ มีสองกุ๊กจ้ะ
มีกบใหญ่
อืม ตัวนี้ก็หน่วยดกดกแท้ แต่หน่วยมันยังอันมักดิบหลาย
มันก็ซุกไปเรื่อยนะ
อืม เป็นดกแท้ อืม อืมอะไร
ตัวในก็ในมันก็หนาว
กินไปน้ำ สดๆจากต้น
หลายอยู่
หืมอืม ซื้อไปไว้กิน หน่วยน้อยๆแต่ว่ามันพอกินเนาะตุ้ยเนาะ มันกรอบแต่กรอบนะ
ชาติ
อืม มันกรอบยำได้หน่วยเพิ่มๆนี่ค่ะ งั้นคันนี้ก่อนเนาะหนูเก็บมากระทันน้ำเพื่อนก็จ้ะ ไว้โอกาสหน้าจะเจอกันนะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า